สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอปลายพรายกระซิบ ดูดวง มกราคม 2566 ใครที่เกิด 2 เดือนนี้ ดวงดีมาก หมอปลายพรายกระซิบ ดูดวง มกราคม 2566 ใครที่เกิด 2 เดือนนี้ดวงดีมาก หมอปลายพรายกระซิบเปิดดวงประจำเดือนมกราคม 2566 เช็คกันว่าเดือนมกราคมนี้คนที่เกิดเดือนไหนจะดวงดี หรือคนที่เกิดเดือนไหนจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกัน คนดวงดีในเดือนนี้คือ คนที่เกิดเดือนมีนาคม เมษายน เหมาะกับการเริ่มต้นเปิดความรู้ความสามารถของตัวเอง และหาวิธีในการหาเงินเพิ่มจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต เจ้านายรักเมตตา และได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย พิธีเสริมดวง ไหว้พระธาตุประจำราศีเกิดของตัวเอง ให้อาหารปลาเน้นปลาดุกกับปลาหมอ ปล่อยอย่างละ 9 ตัว หรือรวมกันให้ได้ 9 ตัว มอบบุญให้องค์เทพประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวร คนดวงสะดุดในเดือนนี้ พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม เมื่อเห็นช่องทางการทำเงินทำให้เกิดความโลภเรื่องการลงทุน อาจจะโดนคนไม่ดีเข้ามาหลอกลวง เสียเวลาในการทุ่มกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เสียเวลาเปล่า คนเกิดเดือนสิงหาคมให้ระวังเรื่องของการเดินทางไกล ให้ระวังการขึ้นเขา ลงเขาอาจเกิดอันตรายได้ เช็คเรื่องของพาหนะให้ดี คนเกิดเดือนกรกฎาคมให้ระวังงดเดินทางทางน้ำ และเรื่องเกี่ยวกับคำพูดอาจทำให้มีปัญหาเยอะ คนเกิดเดือนพฤษภาคมจะเสียเงินกับการโดนหลอกค่อนข้างเยอะ เสียเงินกับเรื่องเละเทะโดยเปล่าประโยชน์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ